วันนี้รถติดมากๆ เลยทุกคน เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมรถติดมากๆ เลย นั่งรถมาตั้งแต่เช้าเลย รถติดจริงๆ ทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มละ แล้วเราจะไปได้แค่เนี้ยทุกคน ทุกคน แยกไฟแดงทุกคน ทุกคนสังเกตว่ารถเมล์จะผ่านกี่คัน 100 เมื่อกี้ 100 200 พอดีทุกคน ไฟแดงตรงข้างหน้า ดูนะทุกคน จับกัน จับเวลากัน นู่นดูทุกคนนะ ดูตรงนั้น เนี่ย เห็นไหม การสัญจรของรถ ทั้งรถประจำทางแล้วก็รถบนท้องถนน ทุกคนดู รถติดมากเลยวันนี้ ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมรถติดจัง เรากำลังมองว่าเราอยู่ถนนนวมินทร์นะคะทุกคน เราอยู่ถนนนวมินทร์ค่ะ ดูความรถติดข้างหน้าทุกคน ติดมาก ติดจริงๆ แค่เนี้ย แล้วก็จะมาจอดอยู่ตรงเนี้ยทุกคน เห็นไหมทุกคน มันผ่านมานิดเดียวอะ มันรถติดจริงๆ ไม่เข้าใจ อ้าว ฝนตกมาทุกคน